เดี๋ยววันเนี้ยช่วงเย็นๆก็จะมารับ มะตูมกับลูกหม่อน ไปเกาะช้างแล้วนะคะ เนี่ย เดี๋ยวแม่อ้อมจะต้องย้ายมันไปอยู่หลังบ้านนะคะ เพราะว่าแม่อ้อมจะต้องซักผ้าผืนนี้ แล้วก็ส่งไปให้เขาด้วย ให้คนที่ดูแลด้วย ไม่อย่างนั้นนะก็คือจะเละเต็มบ้านเหมือนแม่อ้อมในบ้านแม่อ้อมก็ยังเละอยู่เลยเนี่ย สงสารมันก็สงสารเอาไปปล่อยวัดดีไหม <laughs> เขาใกล้ไม่ได้นะคะ คือคนน่ะ ถ้าเห็นคนน่ะเขาจะสะบัดฉี่ทันทีเลย แต่ถ้าเปิดแบบมีเพื่อนๆอย่างเงี้ยกลางคืนแม่อ้อมจะเปิดไว้อย่างนี้นะคะ เปิดไว้เพื่อให้เขาเห็นแบบเนี่ยดูมันรื้อหญ้าแม่อ้อมหมดเลยเนี่ยเพิ่งจะทำความสะอาดได้แป๊บหนึ่งนะคะ ก็รื้อแหละกันเละเทะไปหมด กินเนี่ยก็คือกินครึ่งทิ้งครึ่งนะคะหญ้าเนี่ยกินครึ่งทิ้งครึ่งที่บ้าน มันไม่ใช่เป็นแต่บ้านแม่อ้อมหรอกที่อื่นก็เหมือนกันละค่ะ กินครึ่งทิ้งครึ่งแบบเนี้ย มันแล้วแต่เขาจะพอใจแล้วเขาจะเลือกเส้นเอาวันนี้ขนาดแม่อ้อมคัดแล้วนะ ส่วนชายต้าก็ ดีขึ้นระดับหนึ่งนะคะ แต่ยังเละอยู่ก็แม่อ้อมก็ป้อน Critical Care ไปให้กินทุกอย่างปกติหมด ดูหน้าตาดิคะ บอกไม่ถูก หน้าตาบอกไม่ถูกค่ะ วันวันหนึ่งแม่อ้อมก็อยู่แต่อย่างเงี้ยค่ะ กระต่ายหมาแมว หมาแมวก็อยู่ข้างนอก แมวนี่แม่อ้อมไม่ค่อยได้ไปยุ่งกับเขาสักเท่าไหร่นะ ก็คือทำความสะอาด เมื่อคืนก็เอามาวิ่งกัน โอ้ยปวดหัวค่ะ วิ่งในบ้านทีนึงนี่อย่าให้บอกใครเลยอะ แม่อ้อมนั่งไม่เป็นสุขหรอก เตรียมเดินทางแล้วค่ะ พี่เข้ามารับไปแล้วนะคะ เตรียมเดินทางแล้ว อีก6 ชั่วโมงนะคะ ถึงจะถึงเกาะช้างแล้วเดี๋ยวยังไง ถ้าเกิดว่าถึงแล้วจะให้ลุงเสือถ่ายคลิปมาให้ดูนะคะ คิดถึงค่ะ คิดถึง คิดถึงสุดสวัสดิ์ขัดใจกันเหลือเกิน คิดถึงกันเหลือเกิน คิดถึง คิดถึงค่ะ คิดถึง ไม่ได้แม่อ้อมไม่ได้ออกมาข้างนอกหลายวันละ เพราะว่ามันเยอะไง งานมันเยอะไม่มีเวลา แทบจะไม่ได้เดินออกมาเลย เพราะว่าเลี้ยงกระต่ายอีก2ตัวใช่ปะล่ะ แล้วก็ งานตัวเองอีก ตอนนี้งานตัวเองค่อนข้างยุ่งมากเลย เพราะว่ากำลัง จะ ทำสินค้าใหม่ให้ลูกค้าก็เลยค่อนข้างยุ่งนิดนึง ก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิป แล้วทีเนี้ยแต่แม่อ้อมก็ทำงานของแม่อ้อมปกติแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าไม่ได้ทำคลิป ทุกอย่างคือรีบหมด วันๆมีแต่รีบรีบรีบ เพราะว่า เขามารับกระต่ายไปแล้ว <laughs> รักเหลือเกิน โอ้รักยักยักยักชุดชวัดขัดใจ โอ้ยชุดชวัดขัดใจ ชุดชวัดขัดใจ ชุดชวัดขัดใจ รักแม่เหลือเกิน บอกแล้วไง 365 วันฉันรักเธอรักมาก รักแม่มาก รักแม่มาก เนี่ย มันต้องการความรักอะนะคะ คือไม่มีใครเล่นกับมัน ตาเขาก็เล่นนะ เล่นไหมตาเขาก็เล่น แต่ว่ามันอาจจะหาแม่อ้อมอย่างเดียว แม่อ้อมก็ไม่เข้าใจมัน สุดสวัสดิ์ขัดใจอ่ะสุดสวัสดิ์ขัดใจ กด ดูสิคะดู เนี่ยไอ้น้ำตาลก็อย่างเงี้ยประมาณว่างับแขนงับขาแล้วก็ดึงดึงดันดันอย่างเงี้ยเล็บมันก็คมนะ ไอ้น้ำตาลนี่กระโดดขึ้นหัวตะปบหัวงับหัวเลยนะ อยากมีเพื่อนเล่นนะอยากมีเพื่อนเล่นนะ อยากมีเพื่อนเล่นนะอยากมีเพื่อนเล่นนะ งับมือค่ะงับมือ นี่ให้อาหารต่ายเสร็จละ แต่ว่ายังไม่ได้ไปซื้อของกินของตัวเองแล้วก็ยังไม่ได้ให้พี่ฝนเพราะพี่ฝนเนี่ยละเลียดทั้งวันวันนี้ละเลียดทั้งวันกินข้าวนี่ละเลียดทั้งวันนะเห็นไหม พอมานั่งมันก็เตรียมอ้อน <laughs> เขาให้แม่มาแล้วอะไรก็ยังไม่รู้เลยเนี่ยฮะจะมาเล่นซะแล้วเนี่ย อ่ะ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  อ่ะอ่ะ บัวสวรรค์อะไรก็ยังไม่รู้เลยเนี่ยเขาให้มาเนี่ย แม่อ้อมซื้อไอ้นกบินไปตวงนะมันยังไม่มานะสั่งนกบินไปตวงเลยเดี๋ยวจะมาบินให้ไอ้พวกเนี้ยให้ไอ้หนวดขาวเนี่ยดูที่ไอ้หนวดขาวมันจะทำยังไงกับนกบิน นะ อ้อนเอาละฮะถูไถ วันวันนึงเนี่ยถูไถตัวดำสนิทเลย ไม่รู้รักแม่อะไรนักหนาแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เอากล้องก็เดี๋ยวสว่างเดี๋ยวมืดเดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวชัดเดี๋ยวไม่ชัดอะดูมันไหมคะ อ่ะมันปรับของมันเองอ่ะ ไอ้นักรบมันแอบมากินแล้วค่ะ เนี่ยแม่อ้อมค่อยๆแอบถ่ายมันนะเพราะว่ามันอะไอ้นี่ตัวมากเลยมันจะประมาณว่า เอากล้องเอา นี่ นะไอ้นักรบมันมากินแม่อ้อมจะวางไว้ตรงนี้ทุกคืน ตอนเย็นๆก็จะต้องเอามาตั้งและเพราะมันหลายตัวไงไอเอียก็เดินวนกินทั้งคืนค่ะ ไงล่ะ ฉันจะไปซื้อของเนี่ยจะไปได้ไหม <laughs> จะไปซื้อของเนี่ยจะไปได้ไหมถามจริงๆถามจริงๆจะไปซื้อของเนี่ย เล็บเนี่ยจะปบเจ็บนะกลางเล็บเนี่ยเจ็บนะกลางเล็บเล็บเนี่ยกลางเนี่ยโธ่ เอาไป เอาไปเนี่ยมือเนี่ย ดูมันดิคะ จะไปซื้อของแล้วไม่ต้องกอดอะไรนักหนาหรอก ไฟสว่าง กินเสร็จก็ไปค่ะเดินไป ไปทะเลาะกับแมวบ้านแม่เกียงอีก ไอ้โชกุนเห็นก็ไม่ได้เห็นไอ้นักรบไม่ได้ค่ะ ไปกัดมันทำไมล่ะปล่อยเดี๋ยวปล่อยเร็ว เดี๋ยว แม่ไปแล้วนะ ไปซื้อของก่อน